รับสู่โรงเรียนวัดด่านช้างค่ะ
น่ารักมากเลยลูก
มีวินัย รักความเป็นไทย ใจอาสา
สร้างสรรค์สุพรรณบุรี ดินแดนยุทธสีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจ อำเภอเมืองเมืองมานานน้อมลงรักกันสุขสันต์ลองปี
แม่แม่เราไปทำงาน แม่เราไม่ได้
How are you today?
I'm feeling great. What day is it today? Today is How many days do we have in a week? We have seven days in Very good. Tiger. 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 Good job. Okay, lion. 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 What do you call this one? Okay, very good.
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน เด็กชายปรัญชัยเจปดุงครับ
และหนูเด็กหญิงณัฐมนชาตะรูปะค่ะ
แล้ววันนี้พวกเราสองคนจะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ ลำดับต่อไปผมขอเชิญท่านประธานและคณะกรรมการทุกท่าน ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ และเปิดกรวยดอกไม้ครับ
At Kindergarten three. Today it is my pleasure to be a representative of our school, Wat Dan Chang School. Our school is well known about teaching Montessori from kindergarten to primary. We're so happy to come to school every day because every time we learn Montessori, we feel free, comfortable, and independent. We can choose to learn what is the most interesting for us. That's why we're very happy to study here. Hope you guys will be happy and enjoy with our school today. However, we would like to say thank you for everyone that coming to our school. Hope to see you next time. Thank you very much.
แสงจันทร์เจ้าคลายเศร้าลมเย็น สุดสวยเอ่ยรื่นรวยนะ เศร้าลมเย็น สุดสวยเอ่ยรื่นรวยเจ้าก็เราเริ่ม ใจ
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมากมาย
แนวคิดมอนเตสซอรี่นะคะ ซึ่งโรงเรียนวัดด่านช้างนั้นเป็นโรงเรียนแรกๆนะคะที่ริเริ่มการจัดการศึกษาในตามแนวคิดมอนเตสซอรี่แล้วก็
ที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านนายกเทศมนตรี ท่านผู้บริหารผู้
พรคุณากรวงศ์นายอำเภอด่านช้าง ท่านปัญญาประทีปพรศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลด่าน ท่านดรวชิราแสนโกสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดด่านช้าง ดูจากทางเอกสารแล้วก็ดูจากทางนะครับทางโรงเรียนก็นะครับท่านเยาวภาสันติธรรมนะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิครับ ท่านต่อมานะครับท่านสุวิไลจันทร์สนองศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสองนะครับ ลำดับถัดมานะครับท่านกฤษณาอ่อนเบานะครับศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสี่ นะครับ ลำดับถัดมานะครับท่านเกษรินทร์สิริสุวรรณนะครับศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษนะครับสพป.กาญจนบุรีเขตสี่เหมือนกันนะครับแล้วก็ กรรมการและเลขานะครับท่านสุดท้ายเป็นท่านวิทยวัฒน์จงถาวรพานิชนะครับนักวิชาการนะครับอันนี้ท่านอยู่กลุ่มส่งเสริมสพป.กาญจนบุรีเขตสี่เช่นเดียวกันนะครับ
ท่านคณะกรรมการ ชมผลงาน อาทิตย์ครับ
อันนี้ชื่อ น้องอมยิ้ม น้องอมยิ้มปักรูปอะไรอยู่ครับ รูปผึ้งอะไรนะ น้องกรณ์อันนี้น้องอะไรครับ
อยู่ฐานดินน้ำมันครับ
น้องอะไรนะ น้องอาลิฟ
ปกติหนูชอบทำอะไร
อะไรนะ น้องโฟมอ๋อน้องโฟมฉี่ตัดปาก
อนุบาลปสาม
อ๋อรูปภูเขาอันนี้รูปอะไร รูปคน
สีแดงครับ
อันนี้กันอะไรนะ
น้องกันกนิษฐ์ครับ
กันกันนิด
ส่วนนั้นก็กันครับ
อ๋อการ
ชนชน
ทอมมี่อยู่นะ
ครูครับเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเด็กๆคนอื่นก็มาช่วยทำครับ
อ๋อ
เอออันนั้นจริงอันนี้อันนี้มันเสือ
รูปอะไร แมว อันนี้กำลังวาดรูปอะไรอยู่
เชิญไปลำดับต่อไปได้เลย
อะไรนะ ไม่ถนัดเหรอวาดอย่างนี้ถนัดกว่าเหรอ เรา วาดรูป อะไรนะ
เดินไปตามสถานที่ต่างๆ ในทุกๆวัน แม่จะพาลูกแก้วไปกินน้ำและเล่นน้ำ วันนี้พวกเราสองคนจะมาทำภูเขาไฟระเบิดค่ะ อุปกรณ์ของเรามีผงฟู สีผสมอาหาร น้ำยาล้างจาน น้ำส้มสายชู เรามาเราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ อย่างแรกใส่ใส่ผงฟูค่ะ ใส่นะใส่สีผสมอาหารค่ะ ใส่น้ำยาล้างจานค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ ตอนนี้มันระเบิดออกมาแล้วค่ะ น้ำมันแยกชั้นกัน น้ำมันมีความหนานั้นเยอะน้ำมันมันมีความหนานั้น ผักกาดขาว มีเขียง เราไป ขนาดเล็กเอาไปประกอบอาหารได้แก่ต้มผัดและแกงค่ะ ได้แก่ราดหน้าค่ะ And then put one you got inside the blender. Then we put them. Today we will show you how to make a sandwich. We have bread, mayonnaise, lettuce, tomato, ham, and cheese. The first we put bread. สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชนวัฒน์ภูมิสวัสดิ์เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามโรงเรียนวัดด่านช้าง สามสิบกรัม แป้งมันสามสิบกรัม เนื้อตาลสุกสองร้อยกรัม แล้วก็ผสมกับน้ำกะทิ แล้วคลุกให้เข้ากันปั้นเป็นรูปไข่ปลาแบบนี้ค่ะ
ไข่พะโล้แล้วอะไรอีกอันนึง อะไรนะ
มามารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรี
นาที มีสินเสรีสันติครองเมือง
เอ่อ การ ใช้โมเดลอะไรในการขับเคลื่อน
ยังไง แล้วมีอุปสรรคอะไรในการจัดการกลยุทธ์อะไรในการจัดการเรียนรู้ หมายถึงว่าเราใช้นวัตกรรมมอนเตสซอรี่อยู่แล้ว แต่เราวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เราจะต้องวางแผนเพิ่มเติม หรือว่าปรับปรุงพัฒนาอะไรแล้วก็คิด
ทางโรงเรียนเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ ให้ความร่วมมือในการต้องขอขอบพระคุณไปยังทางสำนักงานเขตแล้วก็เกิดงานในวันนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทราบว่า คุณครูทุกท่าน